ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นที่ถูกพูดถึงและถกเถียงกันมากที่สุด เมื่อพูดถึงเสาหลักเมือง นั่นคือตำนานเรื่องอินจันมั่นคง เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุก ว่าในการสร้างพระนครสมัยก่อน จะต้องมีการทำพิธีโล้ชิงช้า หรือพิธีฝังเสาหลักเมือง หรือการส่งทหารออกไปเดินตามตรอกซอกซอย แล้วตะโกนเรียกชื่อมงคล 4 ชื่อ คืออินจันมั่นคง ตามตำนานเล่าว่า หากใครบังเอิญขานรับ หรือมีชื่อตรงกับ 4 ชื่อนี้ จะถูกนำตัวมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ให้กินอิ่มนอนหลับ สักการะดุจเทพเจ้า แต่เมื่อถึงวันฤกษ์งามยามดี คนเหล่านี้จะถูกผลักลงไปในหลุมเสาหลักเมือง แล้วทิ้งเสาไม้ซุงขนาดใหญ่กระแทกลงไปพับร่าง เพื่อให้วิญญาณของพวกเขา ซึ่งตายด้วยความตกใจและหวงแหนที่อยู่ กลายเป็นผีรากษะ หรือภูตผีปีศาจที่ดุร้าย คอยเฝ้าประตูเมือง และปกป้องบ้านเมืองจากศัตรู เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังแล้วสะเทือนใจและดูโหดร้ายป่าเถื่อนมาก แต่ในฐานะผู้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ผมต้องขอพาเพื่อนๆมาสวมแว่นตานักวิชาการตรวจสอบเรื่องนี้กันอย่างจริงจังครับ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์จากการตรวจสอบพงศาวดารและบันทึกของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ท่านได้เคยวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า ธรรมเนียมการฝังคนทั้งเป็นในหลุมหลักเมืองนั้น ไม่มีปรากฏในตำราพระราชพิธีของไทยอย่างเป็นทางการ ในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา หรือจดหมายเหตุโหร ที่บันทึกฤกษ์ยามการฝังเสาหลักเมืองกรุงเทพ ระบุไว้เพียงวันเวลาและรายละเอียดของเสาไม้ชัยพฤกษ์ แต่ไม่ได้มีการบันทึกเรื่องการสังเวยมนุษย์แต่อย่างใด แล้วตำนานนี้มาจากไหน นักวิชาการสันนิษฐานว่า เรื่องเล่านี้อาจมีเค้าโครงมาจากความเชื่อท้องถิ่นในแถบพม่าหรือมอญโบราณ ที่มีการบูชาผีอารักษ์ด้วยวิธีรุนแรง หรืออาจเป็นกุศโลบายในอดีตที่ต้องการสร้างความหวาดกลัวและความยำเกรงต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อไม่ให้ใครกล้าเข้ามาลบหลู่หรือคิดร้ายต่อบ้านเมือง ข่าวลือที่น่ากลัวมักจะแพร่กระจายได้เร็วกว่าความจริงเสมอ และมันก็ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางจิตวิทยาชั้นดี ยังไงก็ตาม แม้จะไม่มีการฝังคนทั้งเป็นตามตำนาน แต่ในพิธีกรรมโบราณมักจะมีการฝังแผ่นยันต์หรือวัตถุมงคลที่จารึกชื่ออินจันมั่นคงลงไปแทน เพื่อถือเคล็ดเรื่องความมั่นคงถาวรของบ้านเมือง